สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ คีนจวกผู้รักษาประตูเกมผีโบโรสุดห่วยนะ โดยทางปรอยคีนออกมาจวกผลงานของทั้งดีนแฮนเดอร์สันและก็โจบรัมซี่ผู้รักษาประตูทั้งสองฝั่งในเกมที่แมนยูนั้นเจอกับทางบิดเดิลสโบศึก เอฟ เอ คัพมาว่าผลงานสุดย่ำแย่ในครั้งนี้ โดยเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจบลงด้วยการเสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง ก่อนที่จะลากยาวไปตัดสินกับการดวลจุดโทษก่อนที่จะเป็นโบโรนะฮะที่คว้าชัยไปด้วยสกอร์ แปดต่อเจ็ด โดยทางแอนโทนีเอรังกาดาวยิงแมนยูเป็นคนพลาดซัดข้ามคันทำให้ทีมแพ้ในช่วงจังหวะสุดท้ายกับการที่ต้องยิงจุดโทษกันถึง สิบหก ครั้งก่อนตัดสินผลแพ้ชนะทางคีนพูดถึงผลงานของนายทวารทั้งสองบอกว่าห่วยแตกจริงๆนะซึ่งผู้รักษาประตูห่วยแตกสิ้นดีคีนได้กล่าวผ่านทาง ไอ จี ไอ ที วี นะฮะโดยเขาได้บอกต่ออีกว่าผู้รักษาประตูทั้งสองคนนั้นโคตรจะแย่ในการดวลจุดโทษพวกเขาไม่ได้ใกล้เคียงกับการเซฟเลยส่วนด้านเอียนไบรท์อดีตกองหน้าของทางอาร์เซนอลก็เห็นด้วยในเรื่องนี้เช่นเดียวกันเขาคิสไวเดอร์บอกว่าพวกเขานั้นมีการซ้อมมันดูเหมือนมีการซ้อมในครั้งนี้มันดูเหมือนทั้งสองคนนั้นจะไม่ได้ใกล้กับโอกาสในการเซฟและก็ห่างออกไปเรื่อยๆในครั้งนี้มันย่ำแย่จริงๆเลยนะนะผมเป็นว่างานนี้บรอยคีนนะฮะหัวร้อนด่ากระจุยกระจายกันเลยทีเดียวเมื่อทางเมื่อวานนี้แมนยูได้ผมพลาดพ่ายจุดโทษของดังมิดเดิลสโบไปนะฮะ เก้าต่อแปด แบบน่าเจ็บใจสุดๆเลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เผยผีปัดข้อเสนอวัตฟอร์ดดึงโจนเข้ามาร่วมทีม โดยงานนี้ทางฟุตบอลอาอินไซเดอร์รายงานมาว่าแมนยูปัดปล่อยตัวฟินโจนกองหลังตัวสำรองให้กับทางวัตฟอร์ดที่ติดต่อเข้ามาในวันสุดท้ายของตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งเซนเตอร์ชาวอังกฤษนี้แทบจะไม่ได้โอกาสในการลงสนามเลยในช่วงที่ผ่านมาทั้งจากปัญหาการบาดเจ็บต่อเนื่องรวมไปถึงการที่โค้ชมีตัวจริงในทีมอยู่แล้วทำให้มีข่าวในการย้ายทีมในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะตลาดหน้าหนาวในครั้งนี้ ส่วนทางบ็อกซ์โดเนี่ยสโมสรจากทางฝั่งฝรั่งเศสนั้นต้องการตัวไปร่วมทีมแต่ทั้งสองสโมสรก็ตกลงกันไม่ได้จากเงื่อนไขในการการันตีลงสนามตามที่เขาต้องการซึ่งจากการรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ได้เผยเลยว่าทางแตนอารวาสนั้นภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่เป็นอีกทีมที่พยายามดึงตัวโจรไปร่วมทีมแต่สุดท้ายช่วยได้ตัวเนื่องจากปีศาจแดงปฏิเสธไปซึ่งทางบรอยเฮดสันกุนซือคนใหม่ของวัตฟอร์ดเป็นอีกคนที่ชื่นชอบโจรโดยสมัยคุมทีมชาติอังกฤษเคยเรียกตัวนะฮะทีมในการลุยศึกยูโร สองพันสิบสอง และก็ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ มาแล้วในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ผีก็ปัดข้อเสนอโจรซะอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อไปอนาคตของฟิลโจนคนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เทพีแห่งโชคเอาไม่อยู่แล้ว โอลด์แทรฟฟอร์ดกระจุยผ่า ห้า ประเด็นแมนยูตกรอบ เอฟ เอ คัพแบบน่าเจ็บใจ โดยแมนยูของเราต้องโบกมืออำลาศึก เอฟ เอ คัพเพียงแค่รอบ สี่ ทีมเท่านั้น เมื่อพวกเขาพ่ายแพ้ในการดวลจุดโทษต่อทางมิดเดิลสโบรไป เจ็ดต่อแปด หลังเสมอกันในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที หนึ่งต่อหนึ่ง ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด เมื่อวันศุกร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในครั้งนี้ โดยแบบนี้ทางคริสเตียโน โรนัลโดนะฮะพลาดยิงจุดโทษในช่วงต้นเกมด้วยนะครับผม ขณะเดียวกันประตูตามตีเสมอของทางเดอะโบโรเนี่ยต้องขอบคุณ วี อาร์ ที่ไม่ได้จับว่าเป็นจังหวะแฮนด์บอลซะอย่างนั้น ซึ่งความผิดหวังในแมตช์นี้ทำให้โอกาสในการลุ้นแชมป์ฟุตบอลถ้วยของพวกเขาต้องหลุดลอยไปหนึ่งรายการแล้วเป็นที่เรียบร้อย และเหลือเป็นแค่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้น ซึ่งผีแดงคงต้องลุ้นกันหนักหากอยากจะประสบความสำเร็จในครั้งนี้ โดยครั้งนี้เรามาเริ่มกันที่ประเด็นที่หนึ่งกันก่อนครับแล้วกัน วี เอ อาร์ นำโบโรรอดตายนะ แมนยูใช้แนวรุกที่จัดว่าดุดันลงสนามนำมาโดยเจดอนซานโช มาคัสแรชฟอร์ด และก็คริสเตียโน โรนัลโดลงตัวจริง ซึ่งต้องบอกว่าทีมเล่นได้เหนือกว่าเดอะโบโรอย่างเห็นได้ชัดเจน ซึ่งสามารถสร้างโอกาสในการทำประตูได้มากมาย ก่อนที่ซานโชจะช่วยให้เรดเดวิลนั้นขึ้นนำนาที ยี่สิบห้า ในครั้งนี้ ซึ่งหลังจากนั้นเจ้าบ้านยังคงครองเกมได้เหนือกว่า แต่สุดท้ายโดนทีมเยือนตามตีเสมอได้ในครึ่งหลัง จากจังหวะที่น่ากังขาเป็นอย่างมาก เพราะเห็นได้ชัดเจนแล้วว่าดักแคนวัตเมอร์ทำแฮนด์บอลก่อนที่จะส่งให้แมตต์ครูชจัดการสังหารแบบไม่เหลือซาก อย่างไรก็ตาม วี อาร์ เช็คแล้วว่าจังหวะนั้นไม่ผิดกฎ เพราะเป็นจังหวะที่ไม่ได้เจตนาให้ใช้มือเล่น และนั่นทำให้มิดเดิลสโบได้ประตูตามตีเสมอจะว่าไปแล้วแฟนบอลเดอะโบโรก็ต้องขอบคุณที่มีการเปลี่ยนแปลงกฎนี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา เพราะไม่อย่างนั้นพวกเขาคงจะได้เฮเกอร์อย่างแง่งๆ เจ้ามาข้อที่สอง ป๊อกบ้ากลับมาลงตัวจริงนะ โดยลังนิกนะฮะผมมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะมาก และจำเป็นต้องบริหารการจัดการทีมอย่างระมัดระวัง แต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเขาที่ทางปอลป๊อกบ้าคนนี้กลับมาฟิตสมบูรณ์แบบ และก็สามารถลงสนามช่วยทีมได้ในแมตช์แมตช์นี้ โดยการที่ทางแมนยูเล่นในระบบ สี่ สาม สาม ทำให้ดาวเตะชาวฝรั่งเศสเป็นหนึ่งในสองมิดฟิลด์ที่ได้ประสานงานร่วมกับทางบรูโน่ เฟอร์นันเดส โดยเขาเนี่ยมีส่วนช่วยให้ทีมได้จุดโทษนาทีที่ สิบแปด นอกจากนี้กองกลางแชมป์โลกยังมีส่วนในเกมบุกของทีมเยอะมากเลยนะ และก็พยายามที่จะวิ่งไล่บี้เพื่อจะแย่งบอลคืนจากแดนกลาง ที่สำคัญเขามีส่วนในการตัดบอลจากทางเดอะโบโร ก่อนที่จะส่งให้จอมทัพเลือดโปรตุเกสที่แอสซิสต์ให้กับทางเจดอนซานโชกดประตูให้กับเจ้าบ้านขึ้นนำในช่วงครึ่งแรก กระนั้นด้วยสภาพร่างกายที่เพิ่งจะฟื้นตัวในครั้งนี้ ทำให้ทางนักเตะมีอาการเหนื่อยล้าอย่างเห็นชัดเจน และจำเป็นจะต้องโดนถอดออกไปในช่วงครึ่งหลัง แต่ก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับทางปีศาจแดงที่ได้ขุมกำลังระดับโลกกลับมาช่วยทีมในการลุ้นท็อปโฟร์และก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สามโรนัลโดพลาดจุดโทษอย่างไม่น่าให้อภัย โดยปกติแล้วทางคริสเตียโน โรนัลโดนั้นได้ชื่อมาว่าเป็นหนึ่งในจอมทัพสังหารจุดโทษที่ไว้วางใจได้ แต่วันนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่วันของเขา ซึ่งจริงแล้วดันซัดบอลออกเสาไปอย่างน่าเหลือเชื่อ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องแบบนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นกับทางเฮียโดมากมายนัก จะว่าไปแล้วโรนัลโดเนี่ยก็ถือว่ายิงดีพอสมควร เพราะหากตรงกรอบโจรัมลี่คงยากที่จะปัดได้ นอกจากจังหวะพลาดจุดโทษแล้ว ซี อาร์ เซเว่น พยายามที่จะมุ่งมั่นแก้ตัวให้จงได้ และใช้พละกำลังในการวิ่งเยอะมาโดยตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที แต่น่าเสียดายที่ไม่สามารถส่งบอลเข้าไปซุกก้นตาข่ายได้ในครั้งนี้ แม้สุดท้ายแล้วเจ้าตัวจะสามารถยิงประตูในการดวลจุดโทษได้ แต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะนำผีแดงเข้าไปเล่นในรอบต่อไป ซึ่งเชื่อมาว่าหากย้อนเวลากลับไปได้ กัปตันทีมชาติโปรตุเกสคงอยากจะให้จังหวะนี้เกิดขึ้นในเวลานั้นมากกว่า และที่สำคัญนะฮะ ยิ่งไปกว่านั้นเขายังคงต้องรอประตูในปี สองพันยี่สิบสอง กันต่อไป ต่อมาข้อที่สี่ โทฟี่ที่ได้ลุ้นมากกว่าที่สุดหลุดลอยไปซะอย่างนั้น โดยทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสเพิ่งจะออกมาประกาศก้องนะฮะ จะพยายามนำผีแดงคว้าแชมป์ให้จงได้ในฤดูกาลนี้ โดยก่อนแมตช์นี้พวกเขามีลุ้นในถ้วย เอฟ เอ คัพกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ตอนนี้ทีมเหลือลุ้นความสำเร็จแค่รายการเดียว นั่นก็คือโทฟี่บิ๊กเอียร์ซึ่งแน่นอนว่าโอกาสที่พวกเขาจะได้มาครอบครองนั้นมันยากซะเหลือเกิน ยิ่งเมื่อเทียบกับการฟอร์มการเล่นของทีมในเวลานี้ ยิ่งแทบไม่ต้องฝันเลย ว่าจะเห็นถ้วยหูกลางนี้ แวะมาประดับในตู้โชว์สโมสรในซีซั่นนี้ ซึ่งแน่นอนว่า เอฟ เอ คัพเป็นโอกาสทองที่แมนยูมีสิทธิ์จะได้แชมป์มากที่สุดในครั้งนี้ แต่พวกเขาดันปล่อยให้มันหลุดมือไปอย่างน่าเสียดาย ดังนั้นหากทีมจบฤดูกาลมือเปล่าอีกครั้ง นั่นหมายความว่าเจ้าของแชมป์ลีกสูงสุดของทางเมืองผู้ดี ยี่สิบ สมัย จะไร้โทฟี่แชมป์ ห้า ปีติดต่อกันเลยทีเดียว ดังนั้นสิ่งที่ทางบรังนิกต้องทำต่อจากนี้ก็คือกระตุ้นลูกทีมให้กลับมามีสมาธิ และก็พยายามที่จะทำผลงานเพื่อจะรักษาโอกาสในการลุ้นท็อปโฟร์ให้จงได้ในครั้งนี้ และสุดท้ายข้อที่ห้านะผมงานนี้สภาพนักเตะอ่อนล้าทั้งร่างกายและก็จิตใจ โดยแมนยูอยู่ในช่วงโปรแกรมแน่นเอียดในช่วงเดือนแห่งความรัก โดยหลังจากจบแมตช์กับทางมิดเดิลสโบรพวกเขาจะมีเกมที่ต้องปะทะกับทางเบิร์นลีย์เกมทางภารกิจวันอังคารนี้ ซึ่งการที่ทัพปีศาจแดงต้องเล่นเกม เอฟ เอ คัพลากยาวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ทำให้สภาพร่างกายของนักเตะนั้นต้องใช้เวลาในการพักฟื้นร่างกายอยู่หลายวัน แต่ลูกทีมของกุนซือราฟลังนิกจะได้พักราวประมาณ สาม วัน แม้ว่าดูเหมือนจะเยอะก็ตามทีนะแต่สำหรับเกมลีกเมืองผู้ดีที่เน้นพละกำลัง แถมคู่แข่งกลางสัปดาห์ยังเป็นทีมที่เน้นการปะทะของร่างกายซะด้วย รวมทั้งทีมเพิ่งจะเสียขวัญจากการตกรอบ เอฟ เอ คัพในครั้งนี้ ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่แมนยูอาจจะมีอาการป้อแป้ แม้คู่แข่งของพวกเขาจะเป็นทีมบ๊วยในตารางลีกก็ตามที แต่การได้เล่นในบ้านและก็เจอกับทางผีแดงที่อยู่ในช่วงจิตตก งานนี้อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ ซึ่งหากแมนยูพลาดคว้า สาม แต้มสำคัญ อาจสุ่มเสี่ยงต่อการเสียอันดับ สี่ ให้กับทางเวสต์แฮม สเปอร์ หรืออาร์เซนอลได้เลยนะในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็เป็นการพูดถึงประเด็นร้อนหลังเกมนะฮะ นัดเมื่อวานนี้ที่แมนยูนั้นพลาดไปได้ยังไง ซึ่งหลายคนก็ไม่คิดว่าแมนยูจะพลาดในเกมเกมนี้ และก็พลาดจริงๆด้วย ให้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ